ทัพซิ่งปีกนก ประกาศศักดาสนั่นแทร็กศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี ซูเปอร์ไบค์ สนามแรก ชิพ - มุกข์ ประเดิมสวยผงาดโพเดียมสูงสุด เปิดฉากดวลความเร็วซีซั่นใหม่กันไปอย่างสุดมันสำหรับศึกสองล้อทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทย รายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบสาม ซึ่งต้องตัดสินชัยชนะถึงโค้งสุดท้ายของช้าง International Circuit กันทุกรุ่น โดยไฮไลท์การแข่งขันอยู่ที่รุ่นใหญ่สุดของไทย Superbike หนึ่งพัน ซีซี ซึ่งในปีนี้เปลี่ยนไปใช้กฎเดียวกับ Asia Road Racing Championship ท่ามกลางดาวบิดดังของไทยหลายต่อหลายคน ที่ตบเท้าร่วมประลองความเร็ว หลังผ่าน สิบสอง รอบสนามช้าง ก็เป็นผลงานอันสุดยอดของชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตนักบิดโมโตทรีจาก Honda Racing Thailand เมื่อสามารถควบ Red Machine เบียดเอาชนะแชมป์ภาสวิทธิติวรารักษ์จาก Honda Racing Thailand เช่นกันคว้าโพเดียมสูงสุดไปครองได้สำเร็จ ส่วนเกมในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี นั้น เป็นการขับเคี่ยวกันเองของสองนักบิดจาก Honda Racing Thailand โดยมุกมุกลดาสารพืชคว้าชัยชนะสนามแรกไปครองอย่างสุดมัน หลังเฉือน teammate อย่างนิวปนสรแก้วสนธิเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก วินาทีเท่านั้น สำหรับสนามถัดไปจะดวลความเร็วกันระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มิถุนายนนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคย แฟนมอเตอร์สปอร์ตสามารถติดตามข่าวสาร หรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจ ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และ บี อาร์ ไอ ซี Superbike